นะคะวันนี้จะมาเล่นเกม Free Fire กันเนาะเล่นอีกแล้ว Free Fire ท่านผู้ชมบอกมึงจะเล่นอะไรนักหนามีอะไรน่าสนุกก็สนุกครับ ทุกคนอย่าไปลืมโหลดอะเขาเรียกอะไร บันทึกลับตามกงไม่ใช่ดิ อะไรไม่รู้อะ สมุไรมาสเตอร์มั้ง แล้วอย่าลืมไปโหลด Free Fire กันด้วยนะครับ บอกไว้เลยสนุกมาก Free Fire ไง ห้ามยิงคนในชีวิตจริงแต่ถ้าอยากยิงคน มายิงใน Free Fire ว้าว ว้าวใช่ไหมเด้ แล้วทุกคนต้องไปตรงนี้เลยหอในมีกลวย แห่หอนาฬิกาแห่ถูกแล้ว แห่แล้วมีกระเป๋า3ติดตัวไว้อยู่ตลอดเลย โอ้ปะล่ะ ปะตึงกับเรากู1669กับเรากูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอามาพาเธออยากเลือดสาดเข้ามาปากกูหน่อยดิ ตั้ง555เรียบร้อยฆ่าคนด้วยหมัดพิโรธ ก็จะลงที่นี่เหมือนเดิมเลย โอ้ยไม่ลงบนหลังคาไม่ลงบนหลังคา อุ้ย เจอข้อแน่ๆบอกไว้เลยยิงให้หน้าแหกเลยคอยดู ไอ้ปืนอะไรมาใหม่ลูก ไม่ใช่ลูกศูนย์ของเรา ผมเผยยิง เสียงมันอาจจะได้ยินมาก ทุกคนนั่นไงนั่นไง เจอคนละ ไม่ไง ไม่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  สำหรับผมชื่อลุงตู่ บอกว่าเลยสไนแรงมาก ลงมาได้อย่าง perfect เฮ้ยสไนแรงมาก โอ้ยทุกคน เอาเดินติดเดินติดเดินติดอย่างนี้ก็โดนนี่ครับ โคตรแหลกเลยทุกคนโอเคเสียงอะไรนะคะไม่ต้อง ผมมันเป็นรายเนาะ ไม่ต้องสนใจนะผมมาสนใจเทพผมดีกว่า เก็บได้ เดี๋ยวเป็นลูกกระสุนไม่ค่อยดี อะไรบ้างนี้ มีแค่3คนเองเหรอหอนาฬิกาเนี่ยมันต้องมีเยอะกว่านี้เซ่ เพราะนั่นไงว่าเลยมัน ฟันไม่อะไรฟันไม่โคตรแรงเลยอะทีละ100โคตรแรง แรงจัดประหลัดบอกประหลัดต้องมาบอกว่าแรงจัด แรงจัดประหลัดลาออก ไป มันหนีมันหนีไม่ มันตั้งไงวะวะ นี่ นี่แน่ โอ้ยนายผมเห็นคน ลงมาเจ็บแล้วล่ะนี่ ปั๊มยาดีกว่า ผมเจอคน ไปต่อไปต่อ น้องหนีจากหอนาฬิกาแล้ว ผมเจอคนอยู่นู้น อย่าทำตัวกลมกลืน ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ อยู่เหนือนี่แหละผมอะ อยู่ไปได้ไม่ไกลหรอก กูพูดอยู่กับเป็นหนังเลย อยู่ไหนวะเฮ้ย ผมเจอคน มันขึ้นมาแล้วผมไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเหมือนตูนวิ่งเหมือนตูนวิ่ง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 เหมือนตูน ต้องรีบวิ่งแล้ว มันได้อยู่นี่ไปไปไป วิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ว มาแล้วอยู่ไหนนั่นอยู่ตรงนู้น ไม่นะไม่นะ ไงล่ะ อุ้ยเราอยู่ตรงนี้เลยเราต้องไป ตรงพริก ไม่รู้สึก กระเป๋าเต็ม แต่ที่กระเป๋ายังไม่เต็มหรอก แต่กระเป๋าจะเต็มแล้วบรรจุไม่พอ ขับรถอันนี้ได้หรอทุกคน ไม่ได้ว่ะ บรรทุกก็น่าจะไม่ได้แหละ บรรทุกไม่ได้ละ ไม่ต้องห่วง นี่ผมมีเกียร์เขียว ผมเจอไอ้ดาบ ผมจะปืนนี้ยิงคนแล้ว เอาสไนยิงคนระยะไกล ใกล้ๆ ผมมันแรง มันเลยสไนยิงหัวแบะแบะแบะ โอ้ยทุกคนนั่น หัวแตก หัวแตกเลยคนปังทะลุหัวไปเลย แบบแป้ง ทุกคนผมเห็นทุกคน นั่นไงคิดจะเอา airdrop ของฉันเหรอ ไม่มีทางไม่แน่ เข้ามาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้ยมันหนีมันหนีเอ้ย ไม่แน่ไม่แน่ ไม่โดนว่ะ งั้นเข้ามาเลย แผะแผะ มันไปหลบหลังต้นไม้ใช่ไหม มันไปหลบหลังไอ้ดอกว่ะ โอ้โหแม่งโคตรวิ่งโคตรผิวเลยว่ะ ไอ้แน่เรียบร้อยสองนัดสุดท้ายพอดี เล่นไพ่ไม่เล่นมาเล่นกับพี่น้องคิดผิดแล้ว ห่างหายไม่เจอแล้วทุกคน ไป ไป คนฉลาดเขาต้องมาหลบหลัง airdrop เขาโง่เท่านั้นแหละ โอ้โหแม่งจู๊บหมดนั่นแหละ ได้จุกใช่ไหม จุกไหม ไปไหนแล้วอ่ะ ขอห้าวหน่อยดิ โอ้ย redstone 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 เอ้ยนั่นไงคนนะมันลุย redstone ไปเลย หัวแบะไหมหัวแบะอุ้ยมันทำให้เสียจังหวะนี่แน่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  นั่นไงผมเห็น แม่งหนีไปได้หมดเลย คนหนึ่งตัวได้บ้าบอ แล้วข้างหลังผมใช่ไหม หรือว่าข้างหลัง แถวพิงแหละปลอดภัยสุดมันไปเอา airdrop ได้มีคนไปเอา airdrop นะ เล่นไงกูว่าอะไรเนี่ย ไม่เอาคาตานะเอาเคียวดีและเท่ดี งั้นผมต้องวิ่งกลับไปกลับมา เอ้ย อะไรวะอะไรวะสองทีให้ดับ อย่าห้าวอย่าห้าวไอ้หนูอย่าห้าว มันจะโดนยิงแบบนี้ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งดีด้วย มีกระทะด้วยพอแล้ว กระทะ กระทะไม่ได้นานหรอแล้วเราเอากระทะมาแล้ว มาบัตรลูกกระสุน โอเคดีกว่าทุกคนเท่ดีกว่า แต่กระทะผมว่ามันก็แรงนะ เอากระทะดีกว่า กดเหี้ยเลย โอ้ของเก่ากระทะขึ้นสนิมเอาของใหม่ดีกว่า เคียวแห่งยมโลก ต้องไปที่โรงงาน เคียวแห่งยมราชแท้ยมโรดแท้ถูกแล้ว เดี๋ยวเรียกว่ายมราชอ่ะ มาดูกัน ว่าโลกับไอ้นี่อันไหนจะแข็งกับกัน มาอีกมาอีกได้อีก ไปกูว่ากูตายแน่เลยโอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีใครนี่ ชนเล่นไปก่อน จะชนแบบสุดกำลังนะ ไปเฮ้ยคน เล่นแบบไม่ทันดูเล่น อยากจะโดนข้ามนักใช่ไหม โอ้เสียเลยว่ะโห ไป ว่ะ เฮ้ยทุกคนผมเห็นคน ผมเห็นคนผมเห็นจุดแดงๆอยู่ตรงนู้น คนเห็นไหมหื งะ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 เป็นไง โหดไปหลายคนเหลือแค่5คนเท่านั้นนะผม ฆ่า14คนแล้ว คลิปล่าสุดฆ่ามา19คนเกือบจะ20คนเลยอะ นะผม โหดปะล่ะ ไปเราต้องไปเอา airdrop แป๊บ ทุกคนผมมีวิชานินจาเด้งไปตรงนี้ได้ หมวกสามผมก็มีแล้วด้วยหมวกสามเนี่ย เวลาทุกคน ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ไม่ขึ้นไม่ได้พยายามไงก็ขึ้นไม่ได้ แต่ตรงนี้ช่วยคุณได้ปุ๊บ เป็นไงทุกคน เป็นไง เจอนินจาผมเป็นนินจาพระนินจาพระนินจาพระนินจา นักครอบเสียชีวิตแล้ว นะจ๊ะ นักคอมเสียชีวิตแล้วนะครับ แวะยืนไว้อะไรให้กับนักคอมด้วย ตลกสุดปัง ยืนอะไรให้ไว้กับให้เขาด้วยครับ ให้วังนอน วิ่ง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 โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยเจ็บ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  เข้าวงกรแหละ ปุ๊บพันยาก่อนพันยาก่อน ไป ผมเห็นคนอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยนี่ทุกคน ผมเจอคนละ ตรงนั้นเองหล่อหล่อหล่อ ยังไงทุกคน Booyah ผม Booyah แล้วโหดปะล่ะ บอกแล้วไม่มีใครที่จะสามารถต่อกรกับผมได้ถ้าผมมี sniper แต่นั้นชม ขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย